ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรี รายงานบรรยากาศการรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรี เขตเลือกตั้งที่ 1-3 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย โดยกำหนดระหว่างวันที่ 3-7 เมษายนนี้ ที่อาคารอเนกประสงค์กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองปราจีนบุรี บรรยากาศพบตั้งแต่ช่วงเช้าเต็มไปด้วยความเงียบเหงา มีเพียงผู้มาสมัครสสเพียงเขตเลือกตั้งที่ 3 จำนวน 1 คน ได้แก่หมายเลขผู้สมัคร หมายเลข 11 นางสาวลมิดาหอกระโทกพรรคแนวทางใหม่เท่านั้น จนกระทั่งเวลา 16:30 น.หมดเวลาในการรับสมัคร ไม่มีผู้มารับสมัครเพิ่ม รวมจำนวนผู้สมัครสส
อันนี้รอเนาะ
ทั้ง 3 เขตเลือกตั้ง รวมจำนวน 29 คนจาก
อันนี้รอ
11 พรรค โดยมีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสปราจีนบุรีทั้ง 3 เขตเลือกตั้งดังนี้ เขตเลือกตั้งที่ 1 หมายเลขผู้สมัครหมายเลข 1 นายอำนาจวิลาวัลย์พรรคภูมิใจไทย หมายเลข 2 พันตำรวจเอกพันศักดิ์นารอดพรรคไทยสร้างไทย หมายเลข 3 นายสุรศักดิ์ลำเดชพรรคเสรีรวมไทย หมายเลข 4 นายไพฑูรย์นาคหิรัญพรรคก้าวไกล หมายเลข 5 นายขุนทรัพย์ไทยสมบูรณ์พรรครวมไทยสร้างชาติ หมายเลข 6 นายสำริดน้ำแก้วพรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข 7 นายนิกุลภาคเพียรสิงห์พรรคพลังประชารัฐ หมายเลข 8 นางกมลแพงศรีพรรคเพื่อไทย และหมายเลข 9 นางสาวจิรพัฒน์พานทองพรรคไทยภักดี เขตเลือกตั้งที่ 2 ผู้สมัครหมายเลข 1 นายเกียรติกรภาคเพียรสิงห์พรรคพลังประชารัฐ หมายเลข 2 นายสมเกียรติคำดำพรรคเพื่อไทย หมายเลข 3 พันจ่าเอกอเนกพรหมทีพรรคไทยสร้างไทย หมายเลข 4 นายกิติศักดิ์ กันจัก ปัทมภพพรรครวมไทยสร้างชาติ หมายเลข 5 นายสมบุญวัชระฐานนท์พรรคเสรีรวมไทย หมายเลข 6 นายชยุคงวัฒน์กาญจนะพรรคภูมิใจไทย หมายเลข 7 นายวุฒิพงษ์ทองเหลาพรรคก้าวไกล หมายเลข 8 นางสาวเยาวรักษ์โตนันท์พรรคประชาธิปัตย์ และหมายเลข 9 นางสาวนิพาพรบุญช่วยนางเดียวพรรคไทยภักดี และในเขตเลือกตั้งที่ 3 หมายเลขผู้สมัครที่ 1 นายทวินสง่างามพรรคเสรีรวมไทย หมายเลขที่ 2 นายสุรศักดิ์รูปประมาณพรรครวมไทยสร้างชาติ หมายเลข 3 นายสุนทรคมคายพรรคก้าวไกล หมายเลข 4 นายสฤษดิ์บุญเนียนพรรคภูมิใจไทย หมายเลข 5 นายสุรเดชสิทธิเดชกุลถาวรพรรคพลังประชาชน หมายเลข 6 นายสมพงษ์เฉลิมวุฒิศักดิ์พรรคไทยสร้างไทย หมายเลข 7 นางสาวพรทิพาฤทธิ์ประเสริฐพรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข 8 นายคงกิจผงวิไลพรรคเพื่อไทย หมายเลข 9 นายวิทูลแก้วเมฆพรรคไทยภักดี หมายเลข 10 นายไพฑูรย์ผลสืบพรรคประชากรไทย และหมายเลข 11 นางสาววรมิดาหอกระโทกพรรคแนวทางใหม่ มานิตสนับบุญรายงานณัฐนันท์ถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ